ได้เล่นน้ำแล้วละ เดี๋ยวครับพี่น้อง
นี่ไง
ใส่สวยครับใส่สวย สวัสดีครับ วิถีอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้สิพามาเอาเหยาะครับ มาเบิ่งเหยาะปลาครับทางทีมงานเฮาก็ได้กัดดังเรียบร้อยแล้วครับ ไล่ตีน้ำตามๆมานะครับ เดี๋ยว กัดเสร็จ บาดตึกบาดว่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ ว่าสิมานบ่คลิปนี้สิมีปลาใหญ่บ่ เป็นจังไดนะครับ คอยลุ้นคอยชมกันเบิ่งครับ ไหวครับ
โอ้ยแม่ปลาดุกไป
แม่วัดดักเด้อ
นี่นี่น้อยนึงนี่
มาเบิ่งเนี่ย
โอ้ยปลาดุกไปดี
โอ้ยหมานเลยพี่น้อง เอาตัวแรกของเหยาะนี่ครับ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่เมียวัด
หลังจากไปแทงเอียนมา คลิปนี้เอาฟ้ามาเอาปลา เอา มันตัวแรกของเหยาะนี่ครับ
เอ้ารุดเขาได้กระสั่งครับ
นี่
จักว่ามีปลาดุกอยู่ตัว
ฮะ
ห่วยอย่าไปถามหามันนะ
มันมีดอกปลาดุกนั่น ห่วย
โอ้มา
บ่บ้านเหมือนกัน
เจ้าขึ้นมาครับ
บ้าน
ไปบ้านไปบอกไป โอ้ยมาคุยบ้านให้เขาไกลปานไหน
เออกันพี่น้อง ตัวใหญ่เด้อ เอาดูพี่น้อง มันเหรอ เฮ้หน่อยมันนี่เหรอ ฮะ มา500ก็บ่ขายได้เฮียพื้นนี่ เฮียมันพอโด นาน ใส่สวยครับใส่สวย ปิดก่อน ยืนมายืนมา เออ สลิด
แม่นปกบ่
บัวบัวบัว
ปลาครับ
ปลาคอตัวนั้นละ
กบก็สิว่า
อุ้ยอุ้ยนี่พอจะใส่ นี่นี่นี่ โอ้ยเราก็บ่เบิ่งมือเขาเว้ย
กบหลด
อย่าบอกกูได้ว่า
สารมาโดด
ออกเหยียบยังไงถึงคุณไว้ออกมองเนี้ยเนี่ยได้
ไม่หยัง เฮ้อ
ท่าน
มีตัวไหนมาอยู่
ว่าบอก
มีแต่ตัว
เป็นหนึ่งหนวด
เอาไหนเอาไหน เฝ้าไปเศร้ามันไหวแท้เด้
ไหวดี
เออ ตัวมึงหันหัวกันบ่ทันมันออกมาเครื่องหนึงได้มึงหันนั่น
เหยียบอยู่เครื่องนึง
ใกล้อยู่ เหยียบหัวมัน
แต่ว่าหางมันอยู่ข้างในซื่อๆ
ตัวอยู่ขวางมันหางมันออกมาแล้ว <laughs> พอดีไปเหยียบรัดหัวมันไว้หัวมันกำลังจะออกน้ำหางถอยออก
แก้มคุณมัน
โอ้ย
ปลาสองตัวเนี่ยผมอยู่นี่
ปลาดุนเดียวกันพุ่นเดียวก็อยู่ในอันนั้นบ่น้อยเด้ปลาตัวนี้
น้อยซ้ำเพียน
แล้วปลาดุนแกงพุ่นดอก ปลากำแตกพุ่นเด้
เหยียบเตรียมกำไว้จนยุบหยุด
ดึงให้หน่อยนะ
เอ้ไม่
มีอยู่ต้องมีครูมันก็ยังวะ
อย่าฟันแต่บัวไม่มีอย่า
อุ้ยนั่นนี่นั่นนั่นเห็นบ่เรา อุ้ยเห็นบ่เรามันตัวน้อยเลยปลานั่น
พวกเพียง
นั่นอุ้ย <laughs> ปลาดุน
เพียงน้อย ฮักคอนเพียง
ปลาตายตัวหนอ
ห่วย
ปลาดุนแกงครับพี่น้องอุ้ย
เฮียงคำเฮียงแดง
เจ็ดมุนเขาแก้ดัง
บาทนี่สบายซ้ำตัว
เอาจนได้
กินปลาตายตัวได้กินปลาเป็น
เอาเฮ้ยฝุ่นคลองได้เล่นน้ำแล้วล่ะ แจ๋วครับพี่น้อง
นี่ไง
เฮ้ยไว้ตัวใหญ่จังเลยเฮ้ย
ไปลงเลย ไปจับกับปลาเลย
ครูมันนี่หว่าต้องมีครูมันว่าดิ
หนูไม่ลงไปเถอะ
เสียหนาว
เรียบร้อยครับพี่น้อง
หนาวบ่
เสร็จ มันต้องมีอีกรุ่นน้องมัน
ตัวเองหนาว
เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทางทีมงานห้องกันเลย ขอตัวขอลากลับบ้านก่อนนะครับ ปลากระไดพ่อสมมาพระกวนอยู่ครับพ่อได้กินครับ ปลาเด็กปลาหน่อยปลาใหญ่สองตัว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ